เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by National Style ประจำวันที่ 14 กันยายน 2564 โดยเฉพาะครั้งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวฟุตบอลไทยในช่วงเช้าของวันนี้กันก่อนครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเช้าวันนี้ ศิวกรไทยหนึ่งเดียวในดงแข้งนอกรั้งรองดาวซัลโวไทยลีก ถือเป็นนักเตะที่ทำให้บรรดาแข้งไทยได้เชิดหน้าชูตากันได้นะฮะสำหรับทางเจ้าเฟยศิวกรเตียตกุลแนวรุกเจ้าของเบอร์ 10 ของทัพกวางซงสิงห์เชียงรายเต็ดโดยล่าสุดเจ้าตัวนั้นหลังรองดาวซัลโวไทยลีก 1 ในรายการ 2021 นี้ ด้วยผลงาน 2 ประตูเป็นรองบินโรซิมาเพื่อนร่วมทีมชาวแซมบ้าที่ซัดไปแล้วถึง 3 ตุงเท่านั้นที่บอกว่าพอเชิดหน้าชูตาได้ก็เป็นเพราะเจ้าเฟยนั้นเป็นหนึ่งใน 7 นักเตะที่รั้งรองผู้นำดาวซัลโวขณะนี้ที่เหลือเป็นแค่ 6 รายนั้นเป็นนักเตะต่างชาติล้วนๆคือแฮมิลตันโซเรสจากหนองบัวพิษ FC ฮาร์บตี้เฟอร์นันเดสจากทางทรูแบงคอกเซอร์คิโอโซเรสจากการท่าเรือเอวันโดเปาลิสตาจากทางปริเทโร FC วิลเลนโมตาจากทางพีทีประจวบและก็วินเบรนพ็อปจากทางเมืองทองโดย2ประตูของเจ้าเฟยมาจากเกมเสมอกับทางสมุทรปราการซิตี้ไป 2-2 ชนะนครราชสีมาไป 3-2 เกมละ 1 ประตู เด็กหนุ่มจังหวัดสระบุรีนะฮะอดีตเยาวชนเมืองทองโดยเคยเล่นกับทางนครนายกลูกอีสานสุรกากรพัทยาเมืองทอง BEC เทโรศาสนะและก็อยู่กับทางเชียงรายตั้งแต่ฤดูกาล 2017 เป็นต้นมาในฤดูกาล 2020 ที่ผ่านมานั้นไม่น่าเชื่อมาว่าศิวกรเตียตกุลคนนี้จะยิงประตูให้กับทางสิงห์เชียงรายในไทยลีกไม่ได้เลยแต่ฤดูกาลนี้เขาคนนี้ซัดไปแล้วถึง 2 ตุงจากทั้งหมด 2 เกม แต่ในฤดูกาล 2019 นั้นเขาคนนี้ยิงกับทางกวางซงได้ถึง 6 ตุงด้วยกันเลยนะถือว่างานนี้ไม่ธรรมดาจริง นี่นะผมเป็นว่างานนี้เจ้าเฟยนะฮะถือว่าแข้งไทยหนึ่งเดียวในศึกไทยลีกในครั้งนี้ที่เป็นรองดาวซัลโวณปัจจุบันนี้ ก็ฝากติดแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์เจ้าเฟยคนนี้กันด้วยครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ความรู้สึกแฟนบอลเอเชียหลังเห็นทีมชาติไทยต่อกรกับแชมป์ยุโรปและก็โปรตุเกสในครั้งนี้ โดยการนี้มาดูความรู้สึกของแฟนบอลเอเชียกันดีกว่านะฮะหลังเห็นทีมชาติไทยได้ต่อกรกับแชมป์ยุโรปจากทางโปรตุเกสแต่ก็พ่ายแพ้ไปแบบน่าเสียดายเรามาเริ่มกันด้วยคอมเมนต์ที่ 1 กันก่อนครับกัน ฟุตซอลไทยทำไม่ดีมากๆนะให้ความเคารพจากทางแฟนบอลโปรตุเกส คอมเมนต์ต่อมาได้บอกว่า 2-1 จุดเปลี่ยนเกมให้กับทางโปรตุเกสดู 10 ครั้งก็ฟาวล์อย่างแน่นอนจังหวะโดนทำฟาวล์ก่อนผู้ตัดสินไม่ให้นะ คอมเมนต์ต่อมาพวกคุณสู้กับแชมป์ยุโรปได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะ คอมเมนต์ต่อมาพวกคุณเล่นได้ดีมากๆเลยครับ คอมเมนต์ต่อมาโมร็อกโกคือทีมที่ดีสุดแล้วในตอนนี้ คอมเมนต์ต่อมาหมู่เกาะโซโลมอนให้มองไปที่เกมต่อไป คอมเมนต์ต่อมาโมร็อกโกอย่าเพิ่งดีใจไปพวกคุณยังไม่ได้พบกับทางทีมชาติไทย คอมเมนต์ต่อมาทีมชาติไทยสู้ๆ คอมเมนต์ต่อมาโมร็อกโกเจ๋งที่สุดแล้ว คอมเมนต์ต่อมาทีมชาติไทยสู้ๆนะ คอมเมนต์ต่อมาฟุตบอลโลกครั้งนี้ของเราเราจะเอาชนะพวกคุณทั้งหมดเราคือสิงโตแห่งแอสตาส แฟนบอลโมร็อกโก คอมเมนต์ต่อมา ไทยแลนด์ทำได้อย่างยอดเยี่ยมมากเลยนะ คอมเมนต์ต่อมาทีมชาติไทยคือเจ้าแห่งอาเซียน คอมเมนต์ต่อมาพวกคุณทำได้อย่างยอดเยี่ยมเป็นอย่างมากสู้ต่อไปไทยแลนด์ คอมเมนต์ต่อมาทำได้ดีมากเลยครับ คอมเมนต์ต่อมาเป็นเกมที่ยอดเยี่ยมมากของทีมชาติไทยในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมาทำได้ดีมากครับทีมชาติไทยสู้กันต่อไปนะ และคอมเมนต์สุดท้ายครึ่งแรกทีมชาติไทยเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมมากจริงๆเลยนะ สำหรับโปรแกรมนัดต่อไปของทางทีมชาติไทยในวันที่ 16 กันยายนนะฮะจะเตะกันเวลาเที่ยงคืนก็ตามเวลาประเทศไทยจะมีการถ่ายทอดสดทางช่อง PPTV HD ช่อง 36 ลุ้นเชียร์ทีมชาติไทยบนเวทีโลกในครั้งนี้กันด้วยครับและผมเป็นได้ว่างานนี้ไปให้กำลังใจพวกเขากันด้วยนะฮะแม้ว่านัดแรกจะแพ้โปรตุเกสก็ตามทีถือว่างานนี้จงสู้กันต่อไป เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ฟีฟ่าเลือกเจ้าท็อปคทาวุธ หาญคำภาเซฟจนเข้าตาในเกมแรก โดยงานที่ทางสมาพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือฟีฟ่าเลือกบทสัมภาษณ์เจ้าท็อปคทาวุธ หาญคำภาจอมหนึกทีมฟุตซอลไทยที่แม้ว่าจะแพ้โปรตุเกสเป็นต่อ4แต่เขาคนนี้เซฟสวยๆหลายจังหวะจนเข้าตาฟีฟ่าโดยนายดันจากทางแบงคอก BTS ได้เปิดเผยมาว่าเกมนี้เรานั้นทำงานกันเต็มที่แล้วทุกคนก็ลงไปเล่นด้วยจิตใจและร่างกายที่เต็มร้อยก็มาพลาดประตูที่2เป็นจุดเปลี่ยนเสียเร็วจะเกินไปทำให้โดนเพิ่มนะฮะอีก2เกมข้างหน้าเราต้องมองไปทีละนัดและผมเชื่อมาว่าเราสามารถเอาชนะเกมที่เหลือได้ทั้ง2เกมในครั้งนี้ โดยโปรแกรมนัดต่อไปของทีมฟุตซอลไทยในสาย 4 แข่งขันในคืนวันพฤหัสบดี คู่แรกจะเป็นหมู่เกาะโซโลมอนพบกับทางโปรตุเกสแข่งขันกันตามเวลาของประเทศไทยส่วนไทยพบกับทางโมร็อกโกแข่งขันตามเวลาของประเทศไทยเวลาเที่ยงคืนถ่ายทอดสดทางช่องนะฮะ PPTV HD ช่อง 36 เช่นเดิมครับใครแฟนพวกเขาตามติดรับชมและก็ร่วมเชียร์กันได้นะครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับวรชิตเผยเหตุฟอร์มแจ่มมากในช่วงต้นซีซั่นไทยลีกในครั้งนี้ โดยงานนี้ทางวรชิตนะครับผมกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญมิดฟิลด์หมายเลข 8 ของสโมสรชลบุรี FC โชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรงทั้งยิงทั้งจ่ายในเกมที่ทางฉลามชลบุกแบ่งแต้มกิเลนผยองไป 3-3 จนทำให้ดาวเตะดีกรีทีมชาติไทยติดโผ ทีมยอดเยี่ยมไทยลีก 2021 นัดที่ 2 พร้อมกันถึง 3 สำนัก โดยเจ้ายิมคนนี้ได้ให้สัมภาษณ์นะฮะถึงความรู้สึกส่วนตัวในเกมนัดที่ผ่านมาว่าการยิงประตูได้แอสซิสต์ได้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วครับ ในฐานะนักฟุตบอลคนหนึ่งสถิติส่วนตัวที่เราทำได้มันย่อมน่าภาคภูมิใจอยู่แล้ว แต่มันจะมีอะไรที่ดีหรือสำคัญไปกว่าชัยชนะหรือ3คะแนนของทีมซึ่งต่อให้ผมยิงได้3ประตูทำแฮตทริกได้แต่ทีมไม่ชนะมันก็คงไม่ใช่เรื่องน่ายินดีสักเท่าไหร่นัก เกมที่ผ่านมาเรานั้นมีโอกาสปิดเกมหลังจากนำห่างถึง3-0 แต่ทำไม่ได้นะฮะทุกคนก็ต้องรับผิดชอบร่วมกันรวมถึงผมอีกด้วยก็ต้องขอโทษแฟนบอลทุกคนครับเรายังมุ่งมั่นยังสู้เหมือนเดิมเพื่อเป้าหมายของเราที่วางไว้ในปีนี้ ส่วนผลงานส่วนตัวของผมทำได้ดีนะฮะส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าแรงสนับสนุนที่ยอดเยี่ยมของทุกคนในทีมซึ่งผมจะยังคงรักษาฟอร์มที่ดีเอาไว้พยายามทำผลงานของตนเองให้ดีอย่างต่อเนื่องเพื่อทีมต่อไป โดยโปรแกรมนัดต่อไปของทางชลบุรี FC นั้นจะเปิดบ้านพบกับทางหนองบัวพิช FC ที่สนามชลบุรีสเตเดียมในวันเสาร์ที่ 18 กันยายนนี้ที่สนามชลบุรีสเตเดียมจะเตะกันเวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปครับใครแฟนพวกเขาตามติดรับชมและก็ร่วมเชียร์กันได้ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ อภิสิทธิ์เหมือนฝันหมูให้หนองบัวพิษบนเวทีไทยลีก โดยเจ้าเติ้ลอภิสิทธิ์แสนศรีคำม้วนแข้งวัย 18 ปีของหนองบัวพิษ FC รับเหมือนฝันที่ได้ลงเล่นบนลีกสูงสุดของไทยอย่างไทยลีกกับสโมสรและก็ดีใจได้เป็นส่วนหนึ่งของสโมสรณเวลานี้ โดยทางเจ้าเติ้ลอภิสิทธิ์ได้กล่าวว่ารู้สึกว่ามันเหมือนฝันที่เป็นจริงพร้อมขอบคุณทุกคนที่หยิบยื่นโอกาสให้ตนเอง รู้สึกดีใจนะเหมือนเด็กคนหนึ่งที่ฝันมาว่าอยากจะเล่นบอลอาชีพแล้วมันก็มาถึงมันยังไงล่ะครับผมก็พูดไม่ถูกเหมือนกันผมภูมิใจเป็นอย่างมากที่ผมมาอยู่เป็นส่วนหนึ่งของสโมสรแห่งนี้ผมต้องขอบคุณทุกท่านประธานคุณจอยพี่กรัมขอบคุณที่ให้ผมมาอยู่ในสโมสรแห่งนี้และที่ขาดไม่ได้ครับผมขอขอบคุณพี่วังและก็สตาฟโค้ชทุกท่านที่มอบโอกาสนี้ให้กับผม สุดท้ายแล้วแข้งวัย18 ปีรายนี้ได้เปิดเผยมาว่าผมฝากถึงแฟนบอลพญาไก่ชนทุกท่านครับขอให้คอย support คอยให้กำลังใจสโมสรของเรากันต่อไป ผมคิดว่าไม่ว่าจะเป็นทั้งนักเตะทุกคนสตาฟโค้ชทุกท่านรวมถึงผู้บริหารท่านประธานสโมสรเขาเหล่านั้นทำหน้าที่ของตนเองเต็มที่ทุกคนแล้วผมก็อยากจะให้แฟนบอลสู้ไปด้วยกันครับอยู่เคียงข้างกันตลอดไป สำหรับโปรแกรมนัดต่อไปของหนองบัวพิช FC จะมีคิวบุกไปเยือนชลบุรี FC ในวันเสาร์ที่ 18 กันยายนที่ถึงนี้จะเตะกันเวลา 18 นาฬิกาที่ททบไฟและก็ AIS Play ยิงสดในครั้งนี้ครับนะผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร และนี่ก็เป็นเจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by National Style ประจำวันที่ 15 กันยายน 2564 โดยเฉพาะครั้งฟุตบอลไทยครับ